เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน อ่า คือว่าบัดนี้ กระผมนายดาบเคน ก็มารายงานตัวต่อท่านพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ หลังจากลาไปพักผ่อนอ้างป่วยเสียหนึ่งเดือนเต็มเพราะว่า สภาพบ้านเมืองเรามันง่อนแง่นเต็มที จึงได้ยกบทกลอนที่สอนใจคนเรามาให้อ่านกันบ้างนั่นแหละ ถึงว่ามันจะไม่ได้ผลอะไรแต่ดีกว่าไม่ได้เขียนถึงเสียเลยนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย และบัดนี้ นายดาบเคนก็มาเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรตาดำๆที่เมืองภูกามยาว ขณะรถวิ่งไปนั้น ก็เห็นสภาพบ้านเมืองสวยงามดี และ ถ้าย้อนไปนานนับพันปีนั้นคำ ภูกามยาวนี้เป็นชื่อเมืองโบราณก่อนจะมาเป็นจังหวัดพะเยานั่นแหละ และถ้ามองไปโดยรอบ ก็จะเห็นภูเขาเป็นแนวยาวเสมือนโอบล้อมเมืองเอาไว้ และนี่คือสันภูเขาผีปันน้ำ ที่เราเคยได้ยินกันมานักหนานั่นแหละท่านเอ๋ย ลมร้อนโชยมาฮือฮือ แต่ ไม่เป็นไรดอก และถ้าใจเราไม่ร้อนเสียอย่างเดียวแล้ว ทุกอย่างก็สงบ และเผลอไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ นายดาบเคนก็มาถึงกลางวงของคนปลูกแตงโมเสียแล้ว เขามาคอยกันมากหลาย พลันนั้น ก็มีคนวิ่งมาหานายดาบเคน และจับไม้จับมือพร้อมกับบอกว่า เจ้านายของเจ้ามารถคันใด นายดาบเคนจึงว่า เจ้านายคนใดเล่า ท่านนายกทักษิณ หรือว่าท่านนายกประยุทธ์ เพราะทั้งสองคนนั้นก็เป็นนายกของคนเมืองไทยนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าไปว่าถึงคนอื่น เขาถลึงตาใส่ และว่าต่อไป อย่าไปพูดเรื่องการเมือง เพราะว่าวันนี้พวกเรากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมปลอดสารพิษ จะมาต้อนรับนักเขียนใหญ่ ที่ชื่อนายดาบเคนนั่นแหละท่านเอ๋ย และท่านอยู่ที่ใดเล่า พลันนั้น เจ้าหน้าที่เกษตรจึงว่าที่ท่านจับมืออยู่นั่นแหละคือนายดาบเคน นักเขียนใหญ่ของเรา ที่จะมาขอชิมแตงโมทำให้หลายคนวิ่งมาจับมือไวๆและว่า ขออภัยหลายที่พวกกระผมมีตาหามีแววไม่ นายดาบเคนหัวเราะร่าและว่า ไม่เป็นไรดอกเพราะว่านายดาบเคนแม้จะเป็นนักเขียนอยู่บ้างแต่ว่าชีวิตจริงแต่อ้อนแต่ออก ก็เป็นเกษตรกร จึงเป็นคนตัวเตี้ยเตี้ยดำดำไม่หล่อไม่ smart และมิได้มีสง่าราศีใดๆนั่นแหละท่านเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็คนกันเองเขาว่า เพราะฉะนั้น ท่านนายดาบเคนจงนั่งลงเถิดแล้วพวกกระผมจะผ่าแตงโมให้ชิมไวๆเพราะว่าแตงโมที่นี่หวานมากครับ และก็ปลอดภัยมากที่สุด เราไม่มีการใช้สารเคมีในการปลูกเลย รองก้นหลุม ด้วยปุ๋ยชีวภาพรับรองว่า ไม่มีสารฟูรดานที่กินแตงโมเข้าไปแล้วขี้แตกขี้แตนแน่นอนครับ ว่าแล้วเขาจึงแล่นไปหยิบแตงโมมาหลายลูกอย่างรวดเร็ว แล้วก็ผ่าขึ้นดังจ้วกจ้วกเสร็จแล้วแผ่ราออก จึงเห็นเนื้อแตงโมแดงแจ๋น่ารับประทานแท้ๆและว่าแตงโมกินนารีหรือแตงทอร์นาโดก็หวานและอร่อยคือกัน แล้วก็ผ่าให้ทดลองชิมทั้งสองชนิด นายดาบเคนชิมจนหายอยากน้ำแล้วจึงบอกลูกหลานที่มาด้วยกันว่า จงรีบกินเสียโดยเร็วเพราะว่า เกษตรกรเขามีน้ำใจให้เราชิมเมื่อเรากินแล้วเขาก็มีความภูมิใจและจะได้มีแตงโมใส่ท้ายรถไปอีกหลายลูกนั่นแหละ ขณะนี้นายจำรองชนสยอง อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง หมู่เก้า บ้านสันต้นแหน ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม ได้ชี้ชวนให้นายดาบเคนดูพื้นที่ปลูกแตงโมและบอกว่า พื้นที่แห่งนี้ยามหน้าฝน ก็เป็นที่ทำนานั่นแหละ ครั้นเมื่อเก็บรวงข้าวในนาหมดแล้ว เข้าสู่หน้าร้อนเดือนมกราคม ก็พลิกดินยกแปลงกลายเป็นพื้นที่ปลูกแตงโม แต่เดิมพวกเราจะปลูกถั่วเหลืองกันครับ แต่ว่า ประมาณ ห้าหก ปีก่อน ทางกลุ่มเราก็ได้ไปดูงานในฐานะลูกค้าหรือลูกหนี้ของธกสนะครับ ได้ไปเห็นการปลูกแตงโม ก็เลยเกิดแนวคิดว่า ทางอำเภอของเราสภาพอากาศและสภาพดิน ก็มีความใกล้เคียงกับที่เขาปลูกแตงโมกัน ถั่วเหลืองก็มีปัญหาเรื่องราคา ถ้าเราหันมาปลูกแตงโม น่าจะมีรายได้ดีกว่าครับ จึงพากันเดินไปดูที่แปลง เห็นแตงโมวางระเกะระกะอยู่บนพื้นดินทั่วไป นี่แหละครับ ผลผลิตของเกษตรกร ที่นำไปสู่ท้องตลาดมากมาย โดยเฉพาะหน้าร้อนนี้ ตามร้านอาหาร ภัตตาคาร โรงแรมใหญ่ๆ ก็ล้วนแต่สั่งแตงโมเข้าไปบริการลูกค้า เพราะว่า เป็นผลไม้ราคาถูก รสชาติหวาน อร่อย สีสันก็สดใส และถ้าสั่งจากกลุ่มนี้ ก็จะได้แตงโมที่ปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอน เราจะยกร่องกว้างประมาณแปดเมตรครับนายดาบเคน แล้วปลูกเป็นสองแถว ให้เถาแตกคลุมออกไปทางด้านข้าง ซึ่งปลูกแบบนี้แล้วเถาจะมาชนกันพอดี ไม่หนาแน่นเกินไป แต่ว่าก่อนปลูกเราจะเพาะเมล็ดเอาไว้ก่อนประมาณสิบห้าวันครับ จากนั้นก็ย้ายกล้ามาปลูก ที่ก้นหลุม เราจะใส่ปูนขาว ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเอาไว้ แล้วก็ปลูกห่างกันประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรต่อหลุมครับ ด้วยการปลูกระยะเช่นนี้บนพื้นที่หนึ่งไร่ จะได้ต้นแตงโมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้นนั่นแหละครับ ท่านพ่อแม่พี่น้อง แล้วเขาก็จะพากันรดน้ำทนุถนอมอย่างดี เอาสมุนไพรมาฉีดพ่นตอนที่ต้นยังเล็กๆอยู่ ป้องกันพวกแมลงศัตรูมากัดกินยอดอ่อน แล้วก็รดน้ำเรื่อยๆ ตอนเล็กๆก็ต้องหมั่นให้น้ำ แต่แตงโมเป็นพืชที่ว่า ไม่ได้ต้องการน้ำมากนัก ในระยะที่ต้นแตงโมโตเต็มที่แล้ว การให้น้ำก็ห่างไปประมาณ สามถึงสี่ วันครั้ง การทำงานของเกษตรกรก็ร้อนนั่นแหละท่านเอ๋ย แต่ว่าเขาเลือกที่จะทำงานตอนเช้าและตอนเย็น ตอนกลางวันก็กลับไปนอนเล่นเสียที่บ้านก่อน ยกเว้นตอนเก็บผลผลิต ต้องเก็บกัน แทบทั้งวัน ก็ทำเพิงพักไว้ คนก็ได้พัก แตงโมที่เก็บมาก็ได้พักอยู่ในที่ร่มนั่นแหละ สมัยนี้ถนนหนทางในหมู่บ้านสะดวก เกษตรกรมีทางเลือกในการปลูกพืชมาก รายได้ดี ก็มียานพาหนะกันทั่วไป รถมอเตอร์ไซค์ รถปิกอัพ วิ่งกันอย่างคึกคัก การขนผลผลิตไปขายก็สะดวกสบาย และว่าที่จริงแล้วก็ไม่ต้องขนไปไกลหรอก ขนมาที่จุดร่วมนี่แหละ แล้วสักพักแม่ค้าผู้รับซื้อก็จะมารับไปแล้ว เราปลูกกันมาได้ระยะหนึ่ง ทางหน่วยงานราชการก็เข้ามาให้ความรู้ครับ และแนวคิดในเรื่องการปลูกแตงโมให้มีความปลอดภัย ไม่เอาสารฟูรดานมากรองก้นหลุม ซึ่งเรื่องนี้ทางเราก็คิดกันมาก่อนแล้วว่า ถ้าปลูกแตงโมต้องปลอดภัย คนกินแล้วอันตราย ต่อไปเขาก็จะไม่กินกัน แล้วเราก็จะไม่มีอาชีพกันอีกนั่นแหละครับ หัวหน้ากลุ่มก็พูดต่อไปว่า ไม่ใช้สารเคมีอะไร เวลาปรับปรุงดินก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ประมาณ สี่ถึงห้า กระสอบต่อไร่ เมื่อขุดหลุมปลูก ก็รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยชีวภาพแห้งและปูนขาว ต่อจากนั้นประมาณสิบวัน ก็ให้ปุ๋ยน้ำชีวภาพมาเรื่อยๆ โดยให้ประมาณเจ็ดวันต่อครั้ง บางคนก็เสริมปุ๋ยเคมีบ้าง เพราะว่าทางกลุ่มไม่ได้บังคับเรื่องปุ๋ยเคมี เพียงแต่บอกว่า ถ้าไม่ใส่เลยก็จะเป็นการดี เพราะเราจะปลูกแตงโมแบบธรรมชาติ ให้มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปรากฏว่าคนที่ใส่ปุ๋ยเคมี และคนที่ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ก็ได้ผลผลิตเหมือนกัน ตอนหลังก็เลยไม่ค่อยจะมีใครเสริมด้วยปุ๋ยเคมีอีก ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มชื่อว่า นายบุญตันกันเส เป็นผู้นำกลุ่มคนหนึ่ง ได้กล่าวว่าขณะนี้กลุ่มปลูกแตงโมได้รวมตัวกันอย่างดี การปลูกแตงโมก็ประสบความสำเร็จด้วยดี สร้างรายได้ที่ดีในช่วงหลังนามาโดยตลอด ทางกลุ่มเราจะมีการประชุมและมีโอกาสไปดูงานกับทางเจ้าหน้าที่บ่อยๆครับ ก็ได้แนวคิดเรื่องการทำปุ๋ยใช้เอง ได้ ได้แนวคิดเรื่องการทำผลผลิตให้ปลอดภัย ซึ่งเราก็มีความภูมิใจ ตอนหลัง หน่วยงานราชการก็เข้ามาให้ความสำคัญกับทางกลุ่มมากครับ มีการจัดงานแตงโมซึ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไป ก็คิดว่า ในอนาคตแตงโมของหมู่บ้านเรา ก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้นครับ นายบุญตันกล่าว สมาชิกกลุ่มคนหนึ่งชื่อนายคำรณชนสยอง กล่าวว่าการปลูกแตงโมหลังนาแบบนี้ จะมีการย้ายที่ไปเรื่อยๆแต่ละจุดที่ปลูกก็จะมีสมาชิกกลุ่มอยู่หลายรายแบ่งพื้นที่กันรายละประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ โรคแมลงต่างๆก็มีน้อยมากเพราะว่าปลูกเพียงฤดูเดียวหลังจากนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ทำนาแล้วปีหน้าก็อาจจะไปปลูกที่อื่นอีก การปลูกไม่ซ้ำที่ทำให้สภาพต้นมีความสมบูรณ์ไม่เป็นโรคแมลง จึงไม่ได้ใช้สารเคมีต่างๆในการฉีดพ่นเลย แต่การใช้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพจะมีแมลงวันทองมาตอมอยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่ามันหอมแต่ว่าไม่ได้ทำความเสียหายให้กับแตงโมเลย งานไม่หนักอะไรครับนายดาบเคน เราก็ดูแลมาเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วันก็เริ่มจะเก็บผลผลิตได้ แล้วแต่พันธุ์นะครับบางพันธุ์ก็เร็วบางพันธุ์ก็ช้าอ้อ ตอนที่เราไว้แขนงกิ่ง หรือแขนกิ่งนี้นะครับในต้นหนึ่งเราจะไว้แค่สามแขนง ถ้าเกินนี้ก็จะตัดทิ้งแล้วแต่ละแขนงเราก็จะไว้หนึ่งลูกเท่ากับว่าต้นหนึ่งที่เราปลูก ก็จะได้ผลผลิตสามลูกแต่ว่าลูกแรกสุดน้ำหนักจะเยอะครับประมาณ ห้าถึงหก กิโลกรัมแต่พอลูกที่สองก็จะเหลือ สองถึงสาม กิโลกรัมพอลูกสุดท้ายก็จะเหลือ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมคือลูกมันจะเล็กลงเรื่อยๆครับแต่ว่าคุณภาพความหวานมันก็จะยังใกล้เคียงกันเหมือนเดิมครับ ราคาก็จะ อยู่ที่กิโลกรัมละ สองถึงห้า บาท แล้วแต่ขนาดและน้ำหนักของผล เมื่อ ลองคำนวณดูเล่นๆว่าแตงโมหนึ่งต้น จะได้น้ำหนักผลเท่ากับ แปด กิโลกรัมเฉลี่ยนะครับ บนพื้นที่หนึ่งไร่จำนวน หนึ่งพันหกร้อย ต้น เอาจำนวนเต็ม เพราะเขาบอกว่าโอกาสที่ต้นจะตาย ไม่ได้ผลผลิตในหลุมใดหลุมหนึ่งนั้นแทบไม่มีเลย ได้จำนวนต่อกิโลกรัมแล้ว นำมาคิดราคาเฉลี่ยที่กิโลกรัมละ สาม บาท ต้นทุนการทำงานต่อไร่โดยไม่เกี่ยวกับค่าแรงงานจะตกไร่ละ สามพัน บาท เห็นว่าผลกำไรต่อไร่ต่อฤดูกาลอยู่ในระดับที่พอใช้ได้ทีเดียวครับ เราก็ทำกันมาอย่างนี้ สามสี่ ปีแล้วครับนายดาบเคน กลุ่มก็โตขึ้นเรื่อยๆ ผลผลิตก็มากขึ้นเรื่อยๆครับ เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันโดยทั่วไปว่า เรามีแตงโมที่รสชาติดี หวาน ปลูกในช่วงหน้าแล้ง มีความปลอดภัย อยากให้คนทั่วๆไป ได้มีโอกาสทดลองชิมกันครับ ผู้ใหญ่บุญตันกันเสกล่าวในที่สุด นายนิทัศน์สุขแสนโชติ <coughs> นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรหกวสำนักงานเกษตรอำเภอภูกามยาวกล่าวว่า ทางสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ให้ความสนุก ได้ให้ความสนับสนุนทางด้านต่างๆต่อกลุ่มผู้ปลูกแตงโมมาอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่และเกษตรกรร่วมมือกันอย่างดีมาโดยตลอด คาดว่า จะเป็นผลผลิตพื้นถิ่นที่มีชื่อเสียงและสร้างรายได้ที่ดีให้กับ เกษตรกรอีกนาน พลันนั้น นายดาบเคนก็คิดว่าการเป็นเกษตรกรนี้ดีหลาย เมื่อมีความพอเพียงก็มีความสุขแท้ และขอให้มีแนวคิดทางด้านการเมืองที่ดีด้วยเถิดพี่น้องเอ๋ย ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องการรายงานข่าวเรื่องแตงโมของลุงเผ่านะครับโดยใช้นามปากกาว่า นายดาบเคนก็เขียนให้ตลกตลกสนุกสนานก็นำมาบอกเล่ากันนะครับเรื่องราวของการปลูกแตงโมนะครับถ้าสนใจที่จะปลูกเราก็เตรียมการได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมก ปลายเดือนธันวาคมนั่นนะครับต่อด้วยต้นมกราคม แล้วเราก็จะไปได้ผลผลิตในช่วงประมาณมีนาเมษายนซึ่งเป็นช่วงที่ราคาดีนั่นเองนะครับฝากเอาไว้ว่าถ้าเราจะปลูกแตงโมเราก็ไปติดต่อผู้รับซื้อ ในพื้นที่ของเราให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับก็คือตลาดไม้ผล ในเขตพื้นที่จังหวัดของเราตลาดผลไม้นั่นนะครับที่จังหวัดไหนๆก็มีนั่นเองนะครับราคาของแตงโมจากไร่นะครับก็อยู่ในระดับ สี่ถึงหก บาท ถ้าราคาดีก็อยู่ในระดับออยู่ในระดับ เจ็ดถึงแปด บาทนั่นเองนะครับ บนพื้นที่หนึ่งไร่ผลผลิตก็ ค่อนข้างเยอะน้ำหนักดีอันนี้เมื่อสักครู่นี้ที่อ่านให้ฟังหรือเล่าให้ฟังนั้นก็ถือว่าได้ข้อมูลที่ดีแล้วก็ได้ข้อมูลที่เยอะพอสมควรแล้วนะครับถ้าชอบในสิ่งที่ลุงเผ่าได้นำมาบอกเล่านี้นะครับรบกวนกดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคน